สวัสดีทุกคนนะวันนี้เกมที่มีชื่อว่า Lost Saga วันนี้ไม่ได้มาเล่นหรือมาทำอะไรนะแต่มาจะมาขอเพื่อนทุกคนงาน
ปัญญาอ่อน
ปัญญาโอ้โหชื่ออะไร
นี่ไหนเหี้ย
ก็ จะมาขอเพื่อนนะ สำหรับใครที่อยากมีเพื่อนก็ชื่อก็ตามนั้นเลยนะ Z X S A D A S D ซูมให้หน่อย สามบ้างหนึ่งจุดนะ แต่ตอนนี้ใครเพิ่มอัดยศเท่าไหร่แล้วไม่รู้
เขากากครับ
อะไรนะ
กากครับ
ลาลาลา
เขากากมากเลยครับ
แล้วของโหดมากเลย
เฮ้ยมึงคุยอะไรกันฮะ
อะไร
ไอ้เคเคคุยอะไรกันฮะฮะคุยไลน์คุยไลน์เค
ไม่ได้คุยมึงอะ
อะไรพี่คุยกับไออาจารย์เคอะ
วิ่งมาเร็วนี่ไง มึงอัดขายกูเลย นี่แน่
ดีค้างดังคีอะดังคี
นี่แน่
ก็สำหรับเพื่อนใครอยากเพิ่มก็ขยับเพิ่มเพื่อนก็เพิ่มได้นะ
นี่กระโดดเลย ว่าดังตากูเลย กระโดด พี่พี่โคตรมันดูดิเนี่ยเนี่ยดูดิ
อะไรอะไร
เรือมา
อ๋อ
ปึ๊บมือเดินหัว
ก็ขอ
ปึ๊บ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 
ใครอยากจะเพิ่มก็เพิ่มได้นะก็ รับเพื่อนทุกคนนะตอนนี้ก็ อะไรดี ครับ แหลกจริงอะไรจริงสุดยอดจริงแจ้ง
เบบี้ขอยืมไม่นั่นหน่อย
ก็เนี่ยนะโอ้โหเพื่อนเล่นเอ้ยเพื่อนพี่เล่นอยู่ เอ้ยมึงเล่นกับคู่รักอะไรเนี่ยอ่าคู่รักคู่รักอะไร ไปชวนเลยโอ้โหก็นี่นะตามนี้ Z X S A D A S D แล้วก็ ฮีโร่ไม่ได้มีอะไรมากอะไรนะ
นี่แน่
ก็มีแค่นี้แหละเออ
นี่แน่กว่าคืนมั่ง
ไอดีมอนนี่ไม่เล่นหรอกได้มางั้นๆแหละ ไม่ได้มีอะไรมากนะเออก็ใครสามารถใครอยากเพิ่มไปเพิ่มก็เพิ่มได้ รับทุกคนรับทุกคนนะรับทุกคนนะ
อ่า
เออสวัสดีครับบ๊ายบาย